คันนี้มันเป็นอะไรครับ
เป็น 370 ตัว 40 ปีครับ ใส่ชุดแต่งเป็นของ Varis ครับเวอร์ชัน2 มันจะมีโลโก้ข้างหลังติดอยู่ครับเนี่ยครับจะมี 40 ปี Anniversary คือตอนผมซื้อเนี่ยมันมาเป็นอย่างนี้เลย คือผมหาเป็นชุดแต่งนี้เลย แล้วต้องเป็นสีดำด้วย
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อกันนะครับ จากมังกี้ขับครับผม
คุณกันวันนี้เราอยู่กับรถ
รถ Nissan 370 ครับ
วันนี้พาเราเดินดูรถหน่อยละกันครับคันนี้มันเป็นอะไรครับ
ได้ครับ เป็น 370 ตัว 40 ปีครับ ใส่ชุดแต่งเป็นของ Varis ครับเวอร์ชัน2
ครับ40 ปีนี่มันหายากกว่าปกติยังไงครับ
ข้างในมันจะเป็นสีแดงหมดเลยครับตัวธรรมดามันจะเป็นสีส้ม
แค่นี้แล้วทั้งภายนอกมา370ทั่วไป
คือเหมือนกันครับ แค่ข้างในมันจะเป็นสีแดง มันจะดูหรูๆหน่อย
ถ้ากับว่าเราดูข้างนอกเนี่ยสมมติว่าเป็นรถถ้ายังไม่มี Varis เนี่ยก็คือไม่รู้เลยว่าเป็น40 ปี
คือ 40 ปีมันจะมีสีพิเศษอยู่เป็นสีคล้ายๆอย่างนั้นนะครับ
อ่าฮะก็จะเป็น matte สีดำ matte นะฮะหรือว่า
ประมาณดำ matte ประมาณนั้นนะครับ คล้ายๆอย่างนั้นนะครับ
แต่อันนี้ไม่ใช่สีนั้น
เป็นสีดำ
อ๋อเป็นสีดำปกติ
ครับผม
ถ้าบอกเพื่อนๆทางบ้านก็คืออยากรู้ว่าเป็น40 ปีไหมก็คือต้องดูที่เบาะ
ครับผมแล้วก็มันจะมีโลโก้ข้างหลังติดอยู่ครับ
ขอดูโลโก้หน่อย
เนี่ยครับ
อ๋อ
มันจะมี 40 ปี Anniversary
แพงกว่า370ทั่วไปไหมฮะ
พอๆกันแหละครับ
คันนี้เป็นรถคันนี้เท่าไหร่ของคุณกัน
เป็นรถซิ่งคันแรกครับ
จากก่อนหน้านี้ใช้รถบ้านมาตลอดอ่ะ
ใช้เบนซ์อย่างเงี้ยครับ
อ๋ออยู่คุณกันมากี่ปีแล้วครับคันนี้
2 ปีแล้วครับ
ชอบอะไรใน370นะ
มันเป็นรถสปอร์ตตรงกลางๆอะครับ หน้ายาวตูดสั้นสวยดี แล้วมันนั่งให้2 คนครับ เอาไว้จูจีกับแฟน
ตอนที่ซื้อครับตอนนั้นแบบว่ามองเห็นอะไรในมันอะไรเงี้ยครับหรือว่าฝันไว้นานหรืออะไร
คือตอนแรกผมฝันไว้อยากได้ 350Z ก่อน ดูโตเกียวดิฟ เราชอบมันก่อนแล้วก็เลยตอนนั้นกะว่าเรียนจบมหาลัยแล้วค่อยจะซื้อนั้นพอดีคุณแม่เขาบอกโอเคเรียนจบแล้วก็ ซื้อคันนี้แล้วกันก็เลยเป็น 370Z
คันนี้ทำอะไรบ้างครับ
สเต็ปเครื่องคือเดิมเลยครับ มีแค่เปลี่ยนกรองเป็นของ BMC เฉยๆแต่มีโปรเจกต์อยู่สิ้นเดือนนี้ผมจะได้กรองตัวใหม่มา ผมกะว่าจะจูนใหม่ด้วย
ก็คือหลักๆคือทำใช้งานทำสวยงามอย่างเดียว
ทำใช้งานแต่งสวยๆหล่อๆพอ
ภายนอกมีอะไรบ้างครับที่ทำไป
ทั้งหมดเลยครับ ชุดแต่งเป็นของ Varis หมด ฝากระโปรง Varis คาร์บอน ก็มีเจาะกันบิน มีทำไฟมาครับ
ในตัว part ของ Varis เนี่ยมีส่วนไหนมีชิ้นไหนบ้างครับ
ทุกชิ้นเลยครับ กันชน แก้ม ฝากระโปรง ตรงนี้ครับ หมดเลย
วิงหลังด้วย
วิ่งหลังด้วยครับ
วิงหลังก็คือ2ชิ้นมีตูดเป็ด
ใช่เป็นตูดเป็ดแล้วก็ต่อมาด้วยเป็นเหมือน GT Wing เล็ก
อันนี้ก็คือ Varis หมดเลย
ๆ Varis หมดเลยครับทั้งเซ็ต
คือชุดเดียวกันหมดเลย
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นคาร์บอนหมดเลยนะครับ
คาร์บอนครับ ส่วนท่อจะเป็น Amuse R1 ครับ แล้วก็ที่แต่งไปก็จะมีกระจกแกนาดอครับ อันนี้ก็จะหายากหน่อย แล้วก็มีค้ำกลางครับของอามิวเหมือนกันของแท้
โอ้ค้ำกลางอามิว
ใช่ครับ ราคาเอาเรื่องอยู่ครับ
สเปคล้อเป็นไงบ้างครับ
สเปคล้อเป็น Advan GT ครับ ข้างหน้าเป็นขอบ 19 ข้างหน้า 9 ครึ่ง หลัง 10 ครึ่งครับ
สเปคยางครับ
หน้าเป็น 245 40 19 ข้างหลังเป็น 275 35 19 ครับ
ภายในมีทำอะไรบ้างครับ
มีพวงมาลัยครับที่เป็นคาร์บอน แล้วก็มีหุ้ม Alcantara ครับ
แต่คุณการเอาของเดิมไปทำหรือว่าซื้อมาทั้งอันฮะ
คือตรงนี้เป็นของเดิมครับ แค่เปลี่ยนก้านเฉยๆครับ
เบาะนี่นะครับที่บอก
เป็น 40 ปีครับ เนี่ยตรงนี้แผงจะเป็นสีแดงครับ
แผงแค่ตรงนี้เลยนะ
ครับผม
อ๋อแล้วนี่คือค้ำเอมิวที่บอกยึดแค่โคตรใหญ่เลยอะ
ใช่ครับ เป็นของแท้ครับ อันนี้หายากอยู่ครับ
ต้องเจาะไหมครับอย่างนี้ต้องเจาะ
คือจริงๆของตัว 370 มันจะเป็นค้ำอยู่แล้วครับ เป็นเหมือนเหล็กอะครับ แต่นี่ผมถอดออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นของอามิว
เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับ
เกียร์โต้ครับ ขับสบายๆครับ เดิมๆ ง่ายๆ
ไฟหน้านี่ทำอะไรกับมันนะครับ
คือตอนแรกมันเป็นตัวธรรมดาครับ เป็นสีเป็นเหมือนสีขาวๆ เงินๆครับ ผมก็ไปทำเป็นสีดำแล้วก็ทำเป็นสีแดง แล้วก็ติดพวกไฟวงแหวนโปรเจคเตอร์อย่างเงี้ยครับ ให้มันดูดุขึ้นนิดนึง
แพงไหมครับกับชุดแต่ง Varis
ก็ราคาเอาเรื่องอยู่ครับ
ไอที่แต่งไปไหนแพงสุดอะ
น่าจะชุดแต่งครับ ชุดแต่ง
รอนานไหมครับชุดแต่งกว่าจะได้มา
คือตอนผมซื้อเนี่ยมันมาเป็นอย่างนี้เลย คือผมหาเป็นชุดแต่งนี้เลย แล้วต้องเป็นสีดำด้วย
เป็นไงบ้างครับ 370Z feel การขับ
ครับ โอเคครับ คือเหยียบก็มาเลยครับ ก็คือสนุกดีครับ feel โอเค
เขาบอกมันกินน้ำมันมากจริงไหมฮะ
กินมากไหมถ้าขับไกลๆอ่ะ10 โลลิตร แต่ถ้าอยู่ในเมืองผมให้8 โลลิตรแล้วกัน
ผมว่ารถสปอร์ตนะ
รถสปอร์ตผมว่ากำลังโอเคผมว่านะ
ยังมีอะไรอีกไหมครับที่คุณกันอยากทำแล้วยังไม่ได้ทำสักทีอะไรเงี้ยครับ
อยากจูนเครื่องใหม่ remap ใหม่ อยากได้แรงมาสัก300 นิดๆที่ล้อ
สำหรับคนทางบ้านถ้าเกิดชอบ 370 350 อะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้อยากแนะนำยังไงครับ
เลือกรถดีๆ ดูดีๆ ดีกว่าครับ บางทีรถจุกจิกก็มีบางคัน
ส่วนตัวมันนิสัยเป็นไงครับจุกจิกไหมฮะของ
ของผมไม่จุกจิกนะ เจออย่างเดียวคือปัญหาของความร้อนอย่างเดียว
แต่ก็คือมีวิธีแก้
มีวิธีครับ ก็อย่างเกียร์ออโต้ก็จะติด oil เครื่อง oil เกียร์เพิ่ม ผมก็ติดมา
ก็คือเดิมๆมามันสู้ไม่ไหวอย่างเงี้ยเหรอฮะ
คืออากาศบ้านเราด้วย มันร้อนด้วยครับ
เหมือนผมใช้คิ้วอย่างเงี้ยคิ้วจะมีปัญหาเรื่องความร้อน
มันก็เลย
มากแล้วก็แบบแอร์จะไม่ค่อยเย็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีวิธีเปลี่ยน
ใช่มีบ้างมีบ้าง
ถ้าเกิดแก้ปัญหาอันนี้ก็คือจะช่วยได้
จบเลย
ตั้งแต่ใช้มาครับเคยมีปัญหาอะไรบ้างไหมครับจุกจิก
เคยไปดับอยู่2 ครั้ง ไปเสียที่หัวหินทีหนึ่งไม่รู้เพราะอะไร
คือน็อกไปเลย
น็อกไปเลย
ขับอยู่แล้วน็อก
ใช่ครับเหมือนสายอะไรมันขาดสักอย่าง ครั้งที่2ไปออก meeting กับกลุ่มมังกี้ไปเสีย เพราะว่า air flow มีแมลงเข้าไปติด ระบบไฟมันรวนหมดเลยก็เลยเสีย ก็เลยสไลด์กลับ
อ๋อจริงๆแล้วก็เกิดจากปัญหาจากอย่างอื่นมากกว่าที่จะเป็นปัญหาเรื่องของแบบเครื่องยนต์ของมันโดยตรงนะฮะเขาว่าเวลามัน service ทีหนึ่งก็ขาเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ
อุ้ยผมล่าสุดผมไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมา 4,500 เอง
ก็ราคาทั่วไปรับได้
ทั่วไปถูกมากครับ
จริงๆแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองอะไรผมว่าราคาทั่ว
ราคาทั่วไปเหมือนรถญี่ปุ่นทั่วไปเลยครับ service เหมือนรถทั่วไปสบายมาก
ทำไมตอนนั้นถึงไม่แบบเล่นแบบ350ที่มัน cabriolet หรือแบบ
ไอ้ส่วนตัวผมนะ ผมไม่ชอบหลังคาผ้าใบดีกว่า ผมกลัว service ลำบากชอบหลังคาแข็งอย่างนี้ดีกว่า
สไตล์ที่ทำใหม่ครับอันนี้แบบเราเรียกมันว่าสไตล์อะไรฮะ
สไตล์กูแล้วกัน ผมชอบของผมเนาะ
ก็คือดูจริงๆแล้วมันดูแบบ Speed Hunter ดูแบบออกมาจากยุคนั้นเลยนะออกมาจาก magazine
Magazine ผมว่ามันลงตัวนะส่วนตัวผมนะชุด part นี้ผมว่าสวยเลย
ตอนนั้นที่หาเนี่ยตั้งใจหา40ปีป่ะครับ
ไม่ตั้งใจหา40 ปีตอนแรกไปดู Nismo ไว้ตัวหนึ่งแต่ราคามันไม่ได้ก็เลยแบบคุยกับทางครอบครัวว่าจะหาอีกคันหนึ่งแต่ก็แบบไม่รีบแล้วสักพักผมเปิด Facebook ดูคันนี้เด้งขึ้นมาเลยก็เลยนัดทางเจ้าของรถไปดูตกลงปุ๊บอีกวันหนึ่งผมซื้อเลยถูกสีเพราะที่บ้านมีแต่รถสีดำทั้งนั้นเลยตอนแรกดูสีขาวไว้แม่บอกสีขาวไม่ได้ตอนแรกทะเบียนก็ตรงรุ่นเลย370ผมถอดทิ้งขายทิ้งเพราะว่าที่บ้านต้องเป็นเลขนี้เท่านั้น
ปกติขับคันนี้บ่อยไหมฮะ
เดือนหนึ่งผมขับ 3-4 วันแล้วกันเพราะส่วนตัวผมทำงานอยู่ต่างจังหวัดด้วยนานๆทีกลับกรุงเทพก็ขับบ้างเพราะไม่อยากจอดไว้นานๆเดี๋ยวหนูแทะอีก
ก็เหมือนเป็น Sunday Drive อะไรอย่างงี้
ใช่ครับประมาณนั้นเสาร์อาทิตย์ขับที
อะไรคือความสนุกของการทำรถหรือมีรถแต่งครับบางทีคนอาจจะไม่เข้าใจเราว่าเฮ้ยมึงมีรถคันนึงเป็นหลายล้านแต่แบบว่าได้ขับแค่แบบเดือนนึงขับสักครั้งนึงอะไรอย่างเงี้ยความสุขมันอยู่ตรงไหน
ความสุขของผมนะแค่ตื่นมาดูมันผมก็มีความสุขแล้วอะเจอปุ๊บอ่ะรถกู มีความสุขดี
เป็นเหมือนกันทุกคนนะฮะ
ผมแค่นั่งนิ่งๆดูมันทั้งวันผมทำได้เลยนะ
ผมว่าเป็นทุกคนแหละสำหรับคนที่รักรถนะ
ชอบรถรักรถ
ยิ่งแบบว่าทำมาหรือแบบ up step มาวันแรกๆนะโอ้โหอยากจะนอน
ใช่
เอาหมอนไม่นอนข้างๆมันเลยฮะ
ผมเป็นอย่างนั้นเลยนะตอนนั้นคุณแม่เขาก็ไม่ค่อยเข้าใจซื้อมาทำไมรถเตี้ยครับยากหรือเปล่าลูกระนาดทำไมต้องเลื้อยคือบางทีผมเข้าใจทางครอบครัวเราชอบของเราอ่ะเขาก็ปล่อยๆโอเคก็เรื่องของมึงแล้วกัน
40 ปีนี่มัน40 ปีของอะไรครับ
ของตัว Fairlady เลยครับตอนนั้นอย่างตอนนี้ก็มีตัว50 ปีมาแล้วก็อย่าง GTR ก็มีตัว50มาแล้ว
อ๋อเราไม่ได้นับมันตั้งแต่เป็น370หรือ350เรานับมันตั้งแต่มันเป็น Fairlady
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อทั้งก็ควรจะ40แล้วฮะ
ตอนนี้40 ปีตอนนี้ก็จะมีตัว50 ปีก็มี Fairlady มาอีกตัวหนึ่งคือเป็นตัวนี้แหละแต่ว่าเขียนคำว่า50 ปีผมคิดว่าน่าจะทุก10 ปีเขาจะออกตัวพิเศษมาอย่างเงี้ย
ในบ้านเราคุณการเห็นเยอะไหมครับกับตัว40 ปี
ก็ไม่เยอะมากนะครับ
แต่ก็พอเห็น
แต่ก็พอเห็นครับ
ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ Fairlady 10 คันจะมีกี่คันครับบ้านเราหรือว่า
สัก3 คันแล้วกัน
โอ้ก็มีเยอะหน่อย
ก็มีเยอะพอสมควร
350เองมีไหมครับ40 ปีอย่างนี้
ผมไม่เห็นนะ
ไม่น่าจะมี
350จะเป็นตัว380 RS อันนั้นตัวหายาก
ก็คือเหมือนกับว่า350เนี่ยเลิกผลิตไปแล้วแหละก็เป็น370ไปแล้ว
ใช่ครับเป็น body นี้แหละ
แล้วเรามาดูชุดแต่งอันนี้ก็ฝา Varis นะครับที่บอกว่ามีเจาะรูนะครับ ตอนนั้นเล็งไว้อยู่แล้วป่ะครับเรื่องชุดแต่ง Varis
ใช่ครับคือตอนแรกมันเป็นชุดแต่ง Varis ตัวหนึ่งแล้วพอดีก็เหมือนคุยกับเจ้าของเขาก็ทำให้มาเป็นเวอร์ชัน2
เขายอมเปลี่ยนให้ด้วย
ตอนซื้อมาคือเขาจะเปลี่ยน part อยู่แล้วด้วย
แต่ว่าคุณกันน่ะมองไว้ก่อนซื้ออยู่แล้วว่าสมมติว่ามาทรงไหนเนี่ยก็จะต้องปรับให้เป็น Varis ให้ได้
ใช่ผมว่า part มันดูดีนะ Varis กินกับอะไรก็อร่อย Varis
บ้านเรามีเยอะไหมครับชุดแต่ง Varis
เยอะนะผมเห็นเยอะนะสีดำก็มี 2-3 คันนะเป็นอย่างนี้เลย
แต่วันนี้เรายังไม่เห็นคันไหนที่เป็น Varis เลยนะเนี่ยข้างหลังเราก็จะมี350 370ก็จอดกันอยู่เยอะเหมือนกันนะฮะแต่ว่าก็ยังไม่เห็นคันไหนที่เป็นแบบนี้ผมชอบวิงหลังมากเลยนะฮะ
ตอนแรกรถมามันจะเป็นแบบ clean เรียบๆเลยอย่างผมชอบแบบแนวญี่ปุ่น JDM หน่อยก็มีติ๊กเกอร์ติดเยอะๆเลอะเทอะหน่อย
ล้อนี่ก็คือเขาทำมาอย่างนี้แล้วป่ะ
ล้อเป็นอย่างนี้เลยครับเป็น Advan ใช่ครับคือตรงที่ซื้อเพราะชอบล้อมันด้วยล้อตัวนี้จริงๆราคาเอาเรื่องอยู่แพงพอสมควรแต่เบรกเบิร์กผมทำเองหมด
เบรกเป็นเบรกอะไรครับเนี่ย
เบรกเป็น Brembo Cayenne ครับ หน้า 6 หลัง 4 ครับ
ความหมายข้างบนสติ๊กเกอร์นั้นคืออะไรครับ
fairlady Z ครับ
หลายๆคนที่เห็นรถคันนี้นะครับน่าจะหายสงสัยว่ามันคืออะไรนะครับ
หายสงสัยแปลว่าอะไรเอาไว้กันแดดนะ
จริงๆก็ติดเอาหล่อนะฮะลายที่คาดนี้มีความหมายไหมครับ
เป็นของ Varis เลยครับลายนี้เลยแบบนี้เลยผมก๊อปมาเลย
หลงเสน่ห์อะไรในแบรนด์ Varis นะฮะ
ผมชอบที่มัน Varis มันจะมีพวก part อลังการเขาจะมีพวกขนาดอันนี้ผมชอบนะ wing ใหญ่ๆรถจริงๆ part ตัวนี้มันสามารถอัปเกรดเป็นตัว Varis คามิคาเซ่ได้มันจะมีลิ้นยาวๆมีขนาดอันใหญ่ๆปีกอันเบอร์เริ่มเลยของ370นะครับอย่างนั้นมันจะขับใช้งานยากผมเอาแบบนี้ดีกว่า
ก็คือจะอัพจาก part นี้เลย
ใช่ครับต่อจาก part นี้เลย
คือหลักๆคันนี้ที่ซื้อมาคือหลงเสน่ห์จากการดู The Fast เลย
ใช่ส่วนตัวผมชอบ Z มาตั้งนานแล้วผมชอบตั้งแต่ 240Z พอหนังออกมาปุ๊บตัว 350 ตอนนั้น 370 ยังไม่มีชอบ DK มากชอบแบบเฮ้ยแม่งเท่ว่ะก็เลยแบบขอตอนนั้นพูดมันเด็กมากก็เลยขอคุณแม่ซื้อเขาก็ไม่ซื้อให้เอ้ยยังเป็นเด็กอยู่นะพอ 370 ออกมาโอ้โหตัวใหม่ออกมาชอบเลยรักเลย บอกว่าวันหนึ่งต้องมีให้ได้ก็เลย
ก็เป็นสีดำเหมือนในที่ DK ใช้เลยนะฮะ
DK จะเป็นสีดำออกเทาๆเทาๆเป็น
ซะทีเดียว
part wheel size
อ๋อวันนี้เราอยู่ในงานอะไรครับเนี่ย
เป็นงานConnection Under Up ครับครั้งที่ 3 ครับ
ก็คือคันนี้ได้จอดอยู่บนพรมแดงนะครับนี่
ครับรถเขาไม่พอ
ปกติออกงานบ่อยไหมครับวันนี้
จริงๆพยายามจะออกงานให้บ่อยที่สุด
ถ้ามีโอกาส
ถ้ามีโอกาสเพราะส่วนตัวผมไม่ค่อยว่างด้วย
ช่วงนี้ดูรถอะไรอยู่ครับ
มี Supra ครับ SA 80 แล้วก็มีพวกซินเวียอย่างเงี้ยก็ชอบ
แต่ก็ไม่ได้คิดจะซื้อเร็วๆนี้ใช่ไหม
ยังครับยังทำงานเก็บตังค์ก่อนเอาคันนี้ให้มันสมบูรณ์มากกว่านี้ก่อนยังต้องทำอีกเยอะคันนี้
คุณกันก็บอกว่ามีแค่เฉพาะเครื่องแล้วป่ะที่จะต้องทำ
ใช่ครับพี่จะทำเครื่องพอแล้วพอชุดแต่งภายนอกผมพอแล้วผมว่ามาลงตัวแล้วเหลือแค่ทำเครื่องหน่อยเอาให้มันวิ่งสู้กับพวกรถเทอร์โบได้พอแล้ว
ปกติขับรถเร็วไหมครับ
ไม่ค่อยเร็วนะครับ120 104 106ประมาณนี้
กินลมอะไรอย่างนี้มากกว่า
ใช่ครับกลัว
ขับไปไหนใกล้สุดครับวันนี้
ไกลสุดก็หัวหินครับจริงๆคันนี้มันใช้งานได้จริงๆนะแต่แค่
เราไม่ใช้มันเอง
ใช่ไม่ใช่เองส่วนหนึ่งผมกลัวด้วยผมตอนแรกมาคันแรกๆผมขูดบ่อยมากเลยคือเราไม่เคยขับรถเตี้ยมาก่อนไงมันเราขับรถบ้ามาตอนหลังแม่ก็ให้ไปยกสูงสูงเลยสูงจนน่าเกลียดเลยผมก็ไปโหลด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 มาอย่างเงี้ยก็โอเคผมว่าเตี้ยกำลังดีแล้วใช้งานได้หน่อย
ใช่ อ๋อมันถูกปรับระดับมาหลายครั้งแล้ว
ใช่คือตอนแรกเหมือนเขาแรกมันเตี้ยมากเตี้ยแบบเตี้ยขับไม่ได้เลยแล้วก็คุณแม่บอกโอ้โหลูกนาดแม่เขานั่งทีเขาแบบโอ้โหปวดตูด เขาบอกเอ้ยขอลองไปยกให้หน่อยผมก็ไปยกให้ยกมาสักเดือนนึงพอไปจอดกับเพื่อนเงี้ยทรงมันไม่ใช่อ่ะทรงมันแบบรถสปอร์ตมันต้องเตี้ยลงหน่อยมันก็ไปโหลดมาโหลดจนแบบโหลดมา3รอบแล้วโหลดค่อยๆโหลดมาเรื่อยๆจนระดับที่บอกเอ้ยเราโอเคนะอาจจะมีขูดบ้างแต่ผมรู้สึกว่าโอเค
จนจะระดับที่
fitment อะไรมันสวยแล้วโอเคผมโอเคแล้วผมพอใจกับรถระดับนี้แล้ว
ทำไมถึงเอาไฟนี้ไปทำอ่ะ
ทางอเมริกาเขาทำเขาติดไอ้พวกไฟวงแหวนนะครับ
ไม่กลัวที่มันไหม้อ่ะเห็นเขามีข่าวกันเยอะนะว่ามันแบบไหม้อะไร
ไม่นะครับ ติดมาก็2 ปีแล้วนะก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะ
เราก็เลือกร้านที่มันดีหน่อย
ใช่ครับเลือกร้านให้มันดีหน่อย
ตอนนั้นในแคนดิเดตที่จะซื้อครับนอกจาก Z แล้วมีอย่างอื่นปะ
มี Z กับเซเว่น ตอนนั้นเซเว่นก็อยากได้แต่ว่าพูดตรงว่ากูดูแลเขาไม่ไหว แค่นั้นเอง
มันไม่ใช่รถที่ควรจะใช้ทุกวัน
ใช่แล้วอีกอย่างคือผมอยู่ในหมู่บ้านด้วยไง กลัวเสียงเสริงนี้มันมาแน่นอน
แต่ว่าพี่โอ๊คยังบอกนะฮะชายที่เกิดมารักรถซิ่งเนี่ยควรจะต้องมีเซเว่น
ใช่ผมว่าต้องมีนะอย่างนี้ผมก็จะมีทำฝาเป็นสีแดงเป็นนิสโม มีเปลี่ยนไอ้นี่กระปุกพักน้ำเป็นอลูมิเนียม
อ๋ออันนี้ที่บอกที่จะช่วย ระบายความร้อนได้ดี
แล้วความร้อนก็จะมีอันนี้ครับ ติดอยู่ข้างใน2อัน อันนี้ oil เกียร์ อันนี้ oil เครื่อง
ก็ช่วยระบายความร้อนได้
ได้ดีเลยครับ ช่วยเยอะเลย
ก่อนหน้านี้มันเป็นไงครับ
ก่อนหน้านี้คือความร้อนมันจะขึ้น100กว่าเลยครับ110 120พอติดมาเนี่ยขึ้นอยู่ประมาณ ถ้าจอดนิ่งๆเนี่ย80ถ้าขับซัดๆเนี่ยไม่เกิน90ช่วยเยอะเลย
คล้ายๆคิ้วอยู่เหมือนกันนะฮะ คิ้วนี่ก็คล้ายๆกันเลยก็คือ100กว่า100กว่าแต่พอเปลี่ยนปุ๊บแล้วเนี่ย80
เดี๋ยวโปรเจกต์เนี่ยสิ้นเดือนเนี่ยผมจะเปลี่ยนกรองทั้งเส้นเลยเป็นของ
อันนี้คือกองเดิมอะ
กรองเดิมครับ แต่ว่าข้างในแผ่นเป็นของ BMC แต่สิ้นเดือนนี้ผมจะได้ตัว Stillen มากรอง Stillen มา
อ๋อเราขอฟังเสียงท่อเอมิวหน่อยได้ไหมฮะ
อ๋อ มันได้ครับ
อือหือ อืม
โอเคไหม
หวานหวานมากเลยนะฮะ
หวานครับหวานไม่มันไม่ดังมาก
แต่ว่าถ้าเกิดเร่งนี่ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ
เอาเรื่องอยู่ครับ พอดีผมเปลี่ยนแคทมาไง มันจะเงียบหน่อย แต่วิ่งดีขึ้น
คือมีความหวานแต่ถ้าเวลาเหยียบแบบ รอบสูงๆเนี่ยก็
ดังครับ
ดัง ไม่ได้แบบว่าสุภาพจนเกินไป
ใช่ครับ มีคำรามบ้างนิดหน่อย
มีอะไรที่เราไม่ควรไม่รู้เกี่ยวกับ370กับ350ไหมครับความต่างกันของมันต่างกันยังไงบ้างหรือแบบ
ความต่างเหรอ CC เครื่องแล้วกัน ก็ 3,500 กับ 3,700
อ๋อ350คือ 3,500 ซีซี
ใช่ครับ3,000อย่าง370ก็เป็น 3,700 ซีซี 3,696 96 ซีซีก็คือ 3,700นั่นแหละ
มันจะปัดขึ้นนะฮะเหมือนรถมอเตอร์ไซค์ทั่วไปก็จะปัดขึ้น
ใช่ ก็ปัดขึ้น
อ๋อนี่ก็เป็นเกร็ดเล็กน้อยนะครับที่เราไม่รู้นะครับอยากติดตามรถคันนี้ติดตามได้ที่ไหนครับ
IG มีครับ นี่เลยครับ gunbullet ครับ _Z34 ครับ
ถ้าใครชอบคันนี้นะครับก็ไปติดตามดูได้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณกันมากนะครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทาง RaceBoyz ด้วยครับผม
ขอบคุณนะครับ